ทุกท่านนะครับวันนี้มีวาระการพิจารณาในสภาที่สําคัญหลายอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายนิรโทษกรรมในเรื่องการยืนยันในยติในเรื่องของพรบรประชามติที่สสสวเห็นต่างกันอยู่แต่วันนี้จะเป็นวันที่ทางสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยจะยืนยันในร่างที่สสได้เสนอขึ้นไปนร,รวมถึงในเรื่องของกฎหมายคุ้มครองแรงงานที่ก็มีความสําคัญในการขยายความคุ้มครองสิทธิแรงงานของพ่อแม่พี่น้องประชาชนหลายคนทั่วทั้งประเทศใน,นส่วนของพรบรนีรโทษกรรมนะครับผมเชื่อว,ว่า วันนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ตัวแทนจากทุกฝ่ายไม่ว่าจะเป็นฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลหรือว่าฝ่ายประชาชนเองเนี่ยเห็นตรงกันว่าประเทศเราจะต้องมีกฎหมายนิรโทษกรรมนะครับเราเห็นตรงกันกันแล้วว่าตลอด20ปีที่ผ่านมานะครับสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยได้ถุดรั้งการพัฒนาของประเทศไทยมาโดยตตลอด ไม่ว่าที่เราจะมีการปฏิวัติรัฐประหารสองครั้งรัฐธรรมนูญสีฉบับนาะยกรัฐมนตรี9กนาคนนะคมีคนที่บาดเจ็บล้มตายหลายร้อยคนนะครับรวมถึงในเรื่องของความที่ได้รับความสูญเสียได้รับความผลกระทบนะครับอีกหลายพันคนประเทศไทยเนี่ยเสียหายไปหลายแสนล้านบาทนะครับจากสถานการณ์การเมืองที่ผ่านมานะรเราเห็นตรงกันแล้วนะครับว่าวันนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีกฎหมายนีรโทษกรรม เราอาจจะไม่สามารถที่จะปลดชนวนระเบิดความขัดแย้งที่รอวันประทุในวันหน้าได้รวมถึงนะครับความขัดแย้งที่เป็นมาตลอด20ปีนี้ยังเป็นโซ่ตรวนความฉุดรั้งในการพัฒนาประเทศด้วยเพราะนั้นเนี่ยวันนี้ผมอ,อ,อยากจะเรียกร้องนะครับในส่วนของความกล้าหาญในฐานะของผู้แทนรัษฎรพวงชนชาวไทยทุกคนไม่ว่าจะมาอยู่จากซีพักการเมืองใดนะครับอยากจะเรียกร้องให้ทุกคนีย่ยลงคะแนนเสียงเพื่อที่จะเปิดประตู นะให้ร่างกฎหมายในละโทษกรรมเนี่ยได้ผ่านการพิจารณาในชั้นวาระที่2ในทุกๆร่างแน่นอนที่สุดว่าการเรียกร้องความกล้าหาญในวันนี้นะครับถึงแม้หลายๆพรรคเนี่ยจะยังไม่สะดวกใจที่จะสามารถบวชรับได้ในทุกๆร่างตามสิ่งที่พรคประชาชนได้เรียกร้องไปเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่ผมเชื่อว่ามันยังมีวิธีโหวตวิธีการลงคะแนนเสียงในสภาในวันนี้นะครับที่อาจจะไม่ได้ขัดกับความรู้สึกของแต่ละคนมากเท่าใดนักแต่ยังเป็นทางออก ให้กับสภาผู้แทนราษฎรนะครับที่จะสามารถพิจารณาร่างกฎหมายเรื่องโทษกรรมได้ทั้ง5ร่างในชั้นวาระที่2นั่นก็คือการบทรับร่างของตัวเองในการยืนยันหลักการนะครับรวมถึงการบทรับร่างที่ตัวเองคิดว่าเป็นสิ่งที่ตัวเองรับได้นะครับอย่างกรณีของร่างของภาคประชาชนถ้าใครคิดว่าสามารถรับหลักการได้ก็ให้บทรับไปเลยนะแต่ในขณะเดียวกันร่างที่เรายังเห็นแตกต่างอยู่ไม่ควรที่จะมาบทคว้าหรือว่าปิดกั้นความคิดเห็นแนความเห็นที่ยังแตกต่างอยู่ของภาคส่วนอื่น เรายังใช้ทางเลือกในการโบวตงดออกเสียงนะในร่างที่เรายังเห็นแตกต่างกันอยู่ได้วิธีการลงคะแนนเสียงแบบนี้ก็คือการยืนยันในหลักการของร่างที่เราเห็นด้วยแรงงดออกเสียงในร่างที่เรายังเห็นต่างนะจะเป็นกุญแจสําคัญเป็นประตูสําคัญที่จะทาให้ร่างกฎหมายในรัฐธรรมรนูญฉบับนี้ได้ผ่านการพิจารณาในวาระที่1และเข้าสู่การพิจารณาในวาระที่2องผมขอทิ้งท้ายว่าการลงมติในวันนี้นะไม่ใช่การที่เราจะมาแสดงออกว่าเราไม่เห็นด้วยกับใคร แต่เราต้องยืนยันว่าเราเห็นด้วยว่าประเทศนี้จะต้องมีกฎหมายนิรโทษกรรมการลงมติในวันนี้ไม่ใช่เวทีที่เราจะมาแสดงออกถึงความจงรักภักดีหรือไม่จงรักภักดีนะครับกับเรื่องใดๆก็ตามแต่เป็นเรื่องที่เราต้องการมาหาทางออกร่วมกัน,นสมานัสมานนัชนร่วมกันการผ่านกฎหมายนิรโทษกรรมที่มีการเลือกปฏิบัติเนี่ยผมไม่เชื่อว่าจะเป็นการปลดชนวนความขัดแย้งที่เกิดขึ้นในอดีแตและวันนี้ก็อยากจะส่งข้อเรียกร้อง ไปยังพรรคอื่นๆที่ได้แสดงจิดยืนของตัวเองแล้วจริงๆยังมีทางออกในสภาผูแ้แทนราษฎรอยู่ก็คือการโวหวตลวงมติตามที่ผมได้เสนอไปเมื่อสักครู่นี้ครับต้องบอกก่อนว่าตามหน้าข่าวที่ออกมานะครับจะเห็นว่าสิ่งที่มีความชัดเจนก็คือหลายๆคนเนี่ยไม่สะดวกใจหลายๆพรรคไม่สะดวกใจในเรื่องของการการนิรโทษกรรมมาตรา112่ 2. ซึ่งจริงๆพวกเราเองก็ยังยืนยันว่าข้อเห็นต่างเนี่ยไปพูดคุยกันในเวลาที่2ได้นะเพราะนั้นในส่วนของข้อแตกต่าง ไม่ว่าจะเป็นพักฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาลก็ตามนะครับอย่างที่ผมได้บอกไปเนี่ยว่าควรที่จะลงมติงดออกเสียงในพักเอ่อในร่างที่ตัวเองเนี่ยยังมีความไม่สะดวกใจอยู่ไม่ควรที่จะโหวตคว่ำที่เท่ากับเป็นการปิดประตูของภาคส่วนอื่นๆความคิดเห็นข,ข,ของของของร่างภาคประชาชนหรือว่าในพักอื่นๆครับเมื่อทางพักไทยสร้างไทยเองก็มีการออกแถลงการแล้วก็แถลงข่าวบอกว่าจะเปิดเริ่มกลไกลขอพระราชนาภาัย ซึ่งอาจจะเพิ่มไปในเนื้อหาสาริการคือฝั่อันนี้ไม่ทราบได้แต่ว่าเห็นจุดยืนของพรรครัชไทยแล้วรู้สึกอย่างไรครับก็เป็นข้อคิดเห็นที่รับฟังได้นะครับจริงๆวันนี้เนี่ยเป็นในชั้นของการรับหลักการซึ่งต้องบอกว่าทั้ง4ร่างนะครับก็คือร่างที่ไม่ได้รวมของพรรคภูมิใจไทยเนี่ยจริงๆต้องบอกว่าหลักการเปิดค่อนข้างกว้างนะครับดังนั้นเนี่ยหนึ่งในสร่างวันนี้นะครับที่หลักการค่อนข้างเปิดกว้างเนี่ยถ้าร่างใดร่างหนึ่งที่ได้ผ่านการพิจารณาในชั้นรับหลักการก็ไปแล้วเ ก็จะเป็นการเปิดประตูที่เราสามารถถูกเขียงกันในรายละเอียดอื่นๆได้นะรับในชั้นของกรรมธิการนะเพราะนั้นก็ยกังอ,อยากจะยืนยันอีกหนึ่งทางว่าการลงมติในวันนี้เนี่ยอยากจะให้ลงมติด้วยใจที่เปิดกว้างนะครับให้ข้อคิดเห็นที่แตกต่างเป็นไปคุยกันต่อในเวลาที่2ครับหมล้นะครับโอเคครับขอบคุณทุกท่านมากครับ যেটাই <laughs> কিনা